มาครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแจ็คมิตซู Channel นั่นเองฮะก็วันนี้ขออนุญาตนะครับผมมารีวิวรถของทีมงานนะในส่วนของตัวที่เป็น Xpander Cross HEV นะครับที่เป็นรถ7ที่นั่งที่ขายดีที่สุดณตอนนี้ฮะผมจะมาสรุปง่ายๆนะครับว่า 2 คันนี้นะครับที่เห็นนะฮะว่ามีจุดสำคัญแล้วก็แคมเปญอะไรบ้างนะครับมาครับ มาครับสำหรับตัว Xpander Cross HEV คันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเขียวนะฮะหรือว่าภาษาของมอเตอร์เขาเรียก Green Bronze นะประมาณนี้นะฮะเป็น metallic สวยๆนะครับคันนี้นะฮะก็ ด้านหน้านะครับที่เห็นนะฮะก็เพิ่มในส่วนของตัวที่เป็นโลโก้นะดำตัดในส่วนของตัวสีเขียวนะครับเนาะเพิ่มความคมด้านหน้าตัวรถนะฮะ ก็รอบข้างตัวนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเหมือนเป็น original นะฮะเป็นแบบเดิมๆนะครับดั้งเดิมสำหรับตัวรถนะฮะลูกค้าไม่ได้เน้นในส่วนของการแต่งภายนอกนะแต่ที่เด็ดมันอยู่ที่ภายในครับมาครับคันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอเลยดีกว่าฮะในส่วนของตัวทีเด็ดนะฮะ หน้าจอ Android นะครับผมที่เป็นตัวถึง 13 นิ้วฮะ ไม่ใช่แค่ 13 นิ้วนะฮะตัวนี้นะครับผมระบบซอฟต์แวร์เป็นตัวใหม่นะฮะเขาเรียกว่าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์หรือในส่วนของตัว CPU ที่เรียกว่า Snapdragon เป็นของค่าย Intel นะฮะตัวนี้เน้นในเรื่องของการระบายความร้อนฮะ CPU นะครับผมเป็น 8 core นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวการทำงานเนี่ยต้องบอกเลยฮะเหมือน 8 คนวิ่งทำงานพร้อมกันนั่นเองฮะมันจะแยกในเรื่องของการทำงานที่ชัดเจนนะฮะมาดูครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็คือโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว Entertainment ตัวนี้มีครบเลยนะฮะมีในส่วนของตัว YouTube นะครับผม Play Store Netflix นะฮะอะไรที่เป็น Home Entertainment อยู่ข้างในมีให้ครบครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ กล้อง 360 องศานั่นเองครับก็ในส่วนของตัว Line Up ที่เลือกเปลี่ยน change นะฮะในส่วนของตัวทิศทางเนี่ยมีให้เลือกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ pan ในส่วนของตัวด้านหน้า ซึ่งในส่วนของตัวฝั่งขวาเนี่ยก็ยังจะ pan อยู่ด้านบนนะฮะให้เราเห็นภาพกว้างๆด้านซ้ายจะ pan อยู่ด้านหน้าตรงจุดเฉพาะด้านหน้าของเราในจุดของสายตานะครับประมาณนี้ฮะระบบ 3D ก็มี อันนี้จะ pan ในส่วนของการเป็นรอบคัน ในส่วนของตัว Snapdragon สังเกตนะครับในการเข้าซอฟต์แวร์หรือการเข้าหน้าเมนูต่างๆค่อนข้างที่จะไวกว่าเดิมถึง3เท่าเลยนะผมบอกอย่างนี้เลยครับประมาณนี้ครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับผมถัดมาในส่วนของตัวด้านล่างนะฮะ Quick Charge นั่นเองครับตัวนี้เป็น 3.0 นะฮะควบคู่หน้าจอ Android ที่เป็นตัวไว ตัวชาร์จก็ต้องเป็นไวคู่กันนะสำหรับคันนี้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะครับผมส่องเท้าเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้นะฮะส่อง4จุดนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะฮะแถวที่2นะครับซ้ายแล้วก็ขวามีให้ครบครับประมาณนี้ครับสำหรับตัว Xpander Cross ตัวสีเขียวคันนี้ครับมาฮะสำหรับตัว Xpander Cross HEV สีขาวไข่มุกคันนี้นะฮะ เห็นเด่นชัดเลยนะฮะในส่วนนี้ในส่วนของตัวด้านหน้านั่นเองฮะซึ่งเป็นด้านหน้ากระจังตัวใหม่นะฮะเป็นกระจัง TRANFORMER หรือบางคนอาจจะเรียกเป็น Lexus นะฮะแต่ที่เป็นเอกลักษณ์คือความเป็นโครเมียมนั่นเองฮะในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของตัวซี่ด้านหน้านะฮะจะให้ในส่วนของความเด่นชัดนั่นเองฮะแล้วก็ให้ในส่วนของตัวโลโก้ที่เป็นสีดำตัดขาวนั่นเองฮะที่สำคัญครับตัวนี้แต่งเต็มเนาะข้างล่างครับผมสเกิร์ต Vision นะฮะด้านหน้านะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะสังเกตนะครับสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ตอนนี้มาเต็มครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันดีกว่าเนาะ มาฮะอีกหนึ่งการแต่งออปชันทีเด็ดคันนี้ฮะก็คือ โช้คท้ายไฟฟ้านั่นเองฮะในส่วนนี้เป็นการเปิด step ที่มีสวิตช์ up อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับแล้วก็มี2ตัวเป็นรีโมทเนาะส่วนนี้ที่สามารถเปิดได้นะฮะก็การรับประกัน warranty ของทางซัพพลายเออร์ให้2ปีเต็มครับเนาะใน2ตัวมาตรฐานการติดตั้ง setup ตัวโช้คอัพท้ายครับ มาฮะสำหรับทีเด็ดอีก ทีนึงนะฮะสำหรับตัว Cross ตัวนี้ก็คือจอเพดานกลาง14นิ้วนั่นเองฮะก็คือเป็นในส่วนของตัวติดตั้งอยู่ตนแถวที่2นะฮะ แล้วก็เพื่อให้แถวที่2และแถวที่3นะครับผมนั่งรถเนาะแล้วก็นั่งนานๆก็สามารถรับชมจอเพดานกลางซึ่ง ติดต่อกับเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับทางจอหน้านั่นเองครับมาฮะอีกหนึ่งจุดสำคัญครับด้านหน้าคอนโซลรถนั่นเองฮะตอนนี้ผมอัปเดตในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็น10นิ้วนะฮะแล้วก็ซอฟต์แวร์นะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ฮะเป็น Snapdragon นั่นเองฮะก็ให้ในเรื่องของความไวและ CPU เป็นในรุ่นของ Intel นั่นเองฮะก็ ไม่พ้นครับตัวนี้สิ่งสำคัญระบบความปลอดภัยติดตั้งในส่วนของตัวกล้อง360องศาเนาะ ก็กด1ทีครับผมหน้าจอไม่ถึง1วิเนาะ 0.0 เลยฮะ แสดงประมวลผลทันทีครับแล้วก็ เมนู option นะผมในการเลือก ระบบ การประมวลผลหรือการแสดงผลนั่นเองฮะถ้าอยากจะดูในส่วนของตัวที่เป็นกล้องรอบคันก็ มีเหมือนกับคันนั้นเนาะที่ผมทำการรีวิวไปนะฮะสำหรับตัวที่เป็นHEV สีเขียวนั่นเองเหมือนกันครับตัวนี้ส่วนของตัวกล้อง 360 องศาแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ จอไวการชาร์จก็ต้องไวนะเป็น Quick นั่นเองฮะเป็น 3.0 ครับผมให้ในเรื่องของการถ่ายเทข้อมูลจากสาย USB นะฮะยิ่งเป็นสายแท้นะยิ่งไวขึ้นกว่าเดิม 2 เท่าครับประมาณนี้ครับมาฮะสำหรับท้ายคลิปที่ท่านผู้ชมรอคอยนะการสรุปแคมเปญนั่นเองฮะก็สำหรับตัว Cross นะครับผม HEV สีเขียวนะฮะแล้วก็สีขาวไข่มุกนะครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะให้เข้าใจนะครับโปรตอนนี้นะสำหรับออกรถช่วงนี้นะฮะผมให้ในส่วนของแคมเปญนะครับดอกเบี้ย 0% นะฮะทั้ง2คันเลยนะครับหรือลูกค้าอยากได้ใน2ตัวชุดแต่งนะครับผมที่ผมเสนอไปทั้ง2คันนะฮะทั้งกล้อง360ทั้งสเกิร์ตทั้งกระจังหน้านะฮะทั้งคู่นะครับเนาะก็สามารถนะครับผมเขาเรียกว่า เพิ่มเติมเนาะแล้วก็เสริมใน2ตัวชุดแต่งให้ได้นะครับประมาณนี้นะฮะก็ ข้อมูลรายละเอียดนะครับผมสามารถโทรสอบถามเหมือนเดิมนะฮะ0842210589 นะครับสามารถติดต่อแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลหรืออยากได้โปรโมชั่นแบบไหนตามใจลูกค้านะครับแจ้งได้เลยฮะก็ขอเพียงแค่บอกในส่วนของความต้องการนะฮะว่าต้องการจะใช้เงินออกรถให้น้อยที่สุดดอกเบี้ย 0% หรืออยากให้ในส่วนของตัวรถตัวเครื่องนะฮะตัวนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับขึ้นอยู่ความต้องการนะสามารถ inbox เข้ามาได้ตลอดนะครับประมาณนี้ฮะก็คำท้ายคลิปครับขอฝากเหมือนเดิมครับขับสนุกแบบ Feel the Ride นะครับมีความสุขการขับรถ Xpander HEV หล่อๆ2คันนี้ครับ สวัสดีครับ